สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่สนุกสนุกกันเนาะว่า พลังงานไพ่วันนี้มีพลังงานของใครพยายามที่จะสื่อสารผ่านหน้าไพ่สำรับนี้มาถึงคุณไหม กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้วันนี้นะคะ ดูซิว่าพลังงานวันนี้จะเป็นยังไง ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ดูซิว่ามีพลังงานของใครไหม ที่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารมาที่คุณเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วแต่หน้าไพ่เลยเนาะ โอ้ <laughs> คนคนนี้ก็น่าที่จะมีปมกับคุณแน่ๆนะคะ ดูสิ เสียบกลางใจซะขนาดนี้เขาคงไม่ได้จะรู้สึกดีหรอกนะ ตอนนี้นาทีนี้นะคะ คุณเอาดาบไปฝากเขาไว้สามเล่มเลยนะ ตอนนี้เชื่อว่าเขาบอกให้คุณไปไปเอาคืนมาด้วยดาบอันเนี้ย มันแทงที่ใจเขานานไปละ เขารู้สึกว่าเขาเจ็บอะ เออ ฝากเขาไว้นานละ ความเจ็บครั้งนี้ช่วยไปดึงออกมาให้เขาหน่อยนะครับ น่าที่จะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณเนาะ คนที่มีปัญหากัน มีประเด็นกัน เป็นพลังงานของคนที่เจ็บ ไม่เจ็บเปล่านะ แล้วไม่คุยกับเขาด้วยนะ เออ เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย การที่คุณเมินใส่เขา การที่คุณปฏิเสธเขา การที่คุณใช้คำพูดคำจาที่ไม่ได้ถนอมน้ำใจเขาเลย บางครั้งคำพูดคำจาของคุณมันตรงมาก ขวานผ่าซาก เขาบอกว่าอยากให้คุณเคลียร์กับเขาหน่อยได้ไหมอ่ะ อืม อย่าปฏิเสธเขาแบบนี้ ได้โปรด <laughs> มันเจ็บนะ เออ ดาบนี่มาเป็นพวนเลยอ่ะ เออ พูดกันดีๆได้ไหม อย่างงอนแบบนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะ ช่วยเช็คพลังงานด้วยนะคะ อาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ดูเป็นนิทานขำๆไปเนาะ ก่อนนอน เขารู้สึกว่าการที่คุณและเขาได้ตัดสินใจจากกันไปณวันนั้น และบล็อกกันด้วยนะ ถ้าบล็อกเขานี่เขารู้สึกว่า คุยกันดีๆได้ไหม อย่าหันหลังหนีปัญหาแบบนี้ได้ไหม เขารู้สึกว่าเขาแย่มากเลยนะคะ เลยนะตอนนี้เวลานี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาหมกมุ่นกับคุณ เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากความรู้สึกนี้ได้เลย เขารักคุณมากค่ะ เขาคลั่งรักคุณมาก อย่าทำแบบนี้กับเขา เขารู้สึกว่าเขารัก เขาน้อยใจเป็นนะ เขารักคุณแต่คุณทำแบบนี้กับเขา เขาบอกว่าเขาน้อยใจนะ เออ มีอะไรก็คืออยากจะให้คุณเปิดใจกับเขาหน่อย อย่าพูดกับเขาแบบตัดรอนเขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นพลังงานที่ไพ่เขาอยากบอกว่า ตอนเนี้ยถ้าคุณหันหลังแล้วบล็อกปฏิเสธเขาไปอ่ะ โอ้โห หมกมุ่นกับคุณน่ะ คนคนนี้ค่อนข้างคลั่งรักคุณเนาะเออ ตอนนี้คุณน่าจะบล็อกเขา หรือเขา หรือ หรือเขาหรือคุณก็ได้ ถ้าตอนนี้มันมีมันมีสถานการณ์การบล็อกกัน การปิดกั้นกัน การไม่เปิดใจ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ ถ้าเขาบล็อกคุณ เขาก็รู้สึกว่า เออ เขาบล็อกเพราะความน้อยใจ แต่เขาตัดคุณไม่ขาดหรอกบอกได้เลยว่าหมกมุ่นกับคุณมากๆ รักคุณจะตาย ถ้าถ้าเขาบล็อกคุณนะ โคตรจะรักคุณเลย แต่ทำเป็นทำเป็นงอน ทำเป็นบล็อก ทำเป็นหันหลังให้คุณ แต่ที่ไหนได้ โอ้โห หมกมุ่น คลั่งรักคุณจะตาย บางพลังงานถ้าเป็นฝ่ายเขานะ เออ แต่ผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นฝ่ายคุณ เขามีความสุขว่าเขาน้อยใจเป็นนะ ตอนนี้เขาจะได้กินยาประสาทอยู่แล้วเพราะคุณเนี่ย เออ ช่วยกรุณาคุยกันดีๆนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขา เขาเหนื่อย บางครั้งเขาอยากจะยอมจำนนกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วล่ะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณนี่ไม่ฟังอะไรเลยนะตอนนี้เวลานี้นะคะ เขารักคุณนะ ถึงแม้ความรักครั้งนี้บางพลังงาน คุณบล็อกเขาเลยแหละงานเนี้ย คุณใช้อารมณ์ เขาบอกว่าคุณใช้อารมณ์ ถึงแม้จะบล็อกเขา เขาบอกว่าเขาสืบส่องคุณได้เหมือนเดิมแหละ บล็อกไปเถอะ เออ เขาบอกว่าเขารักคุณนะ บางพลังงานนะคะ อาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือมันเป็นความรักที่ไม่ได้ถูกต้อง แค่บางพลังงานนะคะ มันก็แค่ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่ไพ่สื่อออกมา มันทำให้เราได้เห็นหลายใบเลยนะคะ ที่ฝั่งหนึ่งอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว มันก็ทำให้ความรักครั้งนี้จะรักกันยังไง มันก็หาทางออกไม่ได้ มันก็เครียด มันก็อึดอัดใจ ที่แน่ๆ เปอร์เซ็นต์สูงมากที่บล็อกกันนะคะ พ- พยายามที่จะเมินกันเหนื่อยอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บ ทั้งรู้สึกว่ามัน มันทรมานน่ะ เออ เขาอยาก เขารู้สึกว่า การห่างกันครั้งนี้ การจบกันครั้งนี้มันทำให้เขาได้คิดพิจารณานะคะ ไตร่ตรอง เขารู้สึกว่าเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ถ้าเขาโสดนะ ถ้าเขาโสดนะคะ เขาอยากจะจริงจังกับคุณนะ ถ้าก่อนหน้านั้นเขาทำอะไรผิดกับคุณ ถ้าเขาไปดึงคนอื่นเข้ามา ถ้าเขาอะไรทำอะไรที่แย่ๆขึ้นมา เขาอยากจะแต่งงานกับคุณ เขาคิดดี เขาคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว ถ้าเขาโสด แต่ถ้าเขาไม่โสด การห่างไกลกันครั้งนี้ มันทำให้เขาได้คิดพิจารณาอะไรหลายๆอย่าง แต่ยังไงก็ตาม เขาอยากติดต่อสื่อสารหาคุณ อยากให้คุณเปิดใจ อย่านิ่งกับเขาแบบนี้ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้มองว่าคุณคือตัวเลือกทางเลือก เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ อย่าตัดสินเขาแบบนี้ เขารู้สึกว่าเขารู้ค่ะว่าตัวของคุณเองเป็นคนที่รักตัวเองสมบูรณ์แบบ เป็นคนที่เก่ง มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองมากๆ บางครั้ง คุณก็อาจจะตัดสินว่า คุณเลือกที่จะเห็นคุณค่าตัวเองนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องตัดสินใจมารักตัวเอง ถ้าเขามีคนอื่น คุณเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีมากพอ ตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยรักที่ใช่ดีกว่า พลังงานนะคะ แต่เขาก็บอกว่าถึงยังไงก็ตาม คุณก็เป็นคนที่เขายังคาดหวังไว้ในอนาคต คุณคือคนที่ดีมากๆในชีวิตของเขา เขารักคุณ เขาเห็นความดี ความเอาใจใส่ของคุณ วันนี้การห่างกันครั้งนี้เขารู้สึกว่า เขาเหงาและโดดเดี่ยว ในวันที่ปล่อยคุณไปเป็นอิสระ เขารู้สึกว่าเขาอยากมาหาคุณ แต่เขารู้ค่ะว่าคุณน่ะเลือกที่จะหันหลัง เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง เลือกที่จะหันหลังให้กับเขา เขารู้สึกว่าพลังงานของเขาตอนนี้รู้สึกแย่มาก ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะปล่อยปละละเลยคุณ อาจจะลืมบทบาท การดูแลเอาใจใส่ อาจจะลืมมองความรู้สึกของคุณ วันนี้เขาได้รู้ใจตัวเองแล้วว่า อะไรก็ตามที่เขาทำผิดกับคุณก่อนหน้านั้น ถ้าคุณเจ็บมาก เขาเจ็บกว่าคุณหลายเท่าค่ะ ถ้าคุณเจ็บสาม เขาเจ็บสิบ พลังงานไพ่ตอนนี้เหมือนเขาได้รับอะไรที่มันแบบแย่มาก เป็นพลังงานที่เขาได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาทำ เขาเสียใจค่ะ การที่คุณจากไปจากเขา มันเป็นความรักที่เขายังนึกถึงสิ่งดีๆ ช่วงจังหวะเวลาที่อยู่ด้วยกัน เขาเห็นถึงความเสียดายคุณ และรู้สึกเสียใจ ทั้งเสียใจ ทั้งเสียดาย ทั้งเห็นถึงความเจ็บปวด เขารู้สึกว่าเขาทรมานมากในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ที่คุณเมินและปฏิเสธเขานี้ มา มาดูกัน คิดถึงคุณค่ะ คนคนนี้อาการหนักแล้วล่ะ รู้สึกว่าไม่ว่าจะความรู้สึกสมองจิตใจนี่คือปั่นป่วนเลยนะ คุณทำเขาปั่นป่วนจริงๆ เขารู้สึกว่าตัวคุณมีเสน่ห์ แล้วรู้สึกว่าพลังงานของคุณน่ะมีเสน่ห์มากๆ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าความมีเสน่ห์ของคุณ ความเงียบของคุณ มันทำให้เขารู้สึกว่าจิตใจปั่นป่วนแล้วคิดหนักมาก เขากลัวมากค่ะ กลัวว่าคุณจะไปเจอคนอื่น ตอนนี้คุณปิดใจกับเขาเหลือเกินเนาะ เขารู้สึกว่าอยากเอาชนะใจคุณมากเลย ตอนนี้เวลานี้ เขารู้ เขามองว่าจะยังไงก็ตาม เขาจะไปมอบความยุติธรรมให้กับคุณเขาไม่กลัวค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะปฏิเสธเขา เขาก็จะหน้ามึนไปหาคุณ ยังไงก็จะกลับไปหาคุณ เพราะเขาเสียดายคุณมากเลยอะ คุณมีเสน่ห์เกินกว่าที่เขาจะปล่อยไปอะค่ะ มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ยอมแพ้ เขาจะหน้ามึนเข้าหาคุณเลย เขารู้สึกว่าคุณน้อยใจ คุณเป็นคนรักที่รู้สึกว่าดีกับเขามากๆ คุณอาจจะน้อยใจเขา ซึ่งถ้าเขาพยายามมากกว่านี้ เขารู้สึกว่าคุณต้องให้อภัยเขาแน่ๆ เขาอยากใช้ชีวิตกับคุณนะคะ ถึงจะยังไงก็ตาม เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณ ถ้าก่อนหน้านั้นเขาอาจจะดูกล้าๆกลัวๆกับคุณ ในการที่จะเข้าหาในการที่จะทำอะไร มองแต่ตัวเองมากเกินไปปล่อยปละละเลยคุณ ด้อยค่าคุณ อาจเขาไม่ได้ด้อยค่า เขาอาจจะมองข้ามบางจุด แต่วันนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาเติมเต็มคุณ ถ้าก่อนหน้านั้นคุณเป็นผู้ให้ วันนี้เขาอยากจะเป็นผู้ให้คุณบ้าง พลังงานของเขารู้สึกว่า ทุกอย่างพังมาก พังเพราะเขา เขาช้าเกินไปกับบางสิ่งบางอย่าง แต่ยังไงก็ตาม เขารู้สึกว่าเขาแคร์คุณ และเป็นห่วงคุณมากๆ คิดถึงแต่สิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขา เขาจะทำทุกวิธีการค่ะ ที่จะได้คุณกลับมา เขาจะเคลียร์ เขาไม่ปล่อยคุณไปเด็ดขาด เขาบอกว่าเขาหวงคุณมากนะตอนนี้เวลานี้ ด้วยเสน่ห์ของคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้มันทำให้เขารู้สึกว่าวุ่นวายใจ ถ้าจบกันไปเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ มันจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ คนคนนี้นะ เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าคุณไม่แคร์เขา ยิ่งคุณเมินเขา ยิ่งคุณไม่แคร์เขา ยิ่งคุณอยู่กับตัวเอง เขารู้สึกว่าคุณยิ่งโดดเด่น คุณโดดเด่นและมีเสน่ห์เหลือเกินในสายตาที่เขามองคุณตอนนี้ เขาทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ คุณดูเข้มแข็ง คุณดูเมินเฉยกับเขา คุณเข้มแข็งมากนะตอนนี้เวลานี้ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะดูใจดีกับเขา แต่วันนี้เขามองว่าท่าทีของคุณมันคนละเรื่องเลย คุณวันนี้กับคนในวันนั้น เพราะอะไร เพราะความเจ็บปวดนะคะ ความเสียใจ ความหมางเมิน ความเมินเฉย คุณน่าที่จะทำถึงที่สุดแล้วก่อนหน้านั้น ทำดีกับเขา แต่เขาเองเลือกที่จะไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณฉลาดมาก แล้วก็โฟกัสที่ตัวเอง มันมีพลังงานของใครคนหนึ่งแอบสืบแอบส่องคุณหนักมาก รอเวลาที่จะเข้าหาคุณค่ะ เขาจะพยายามกับคุณแน่นอน ยังไงก็ตาม เขาไม่ยอมแพ้หรอกนะ เรื่องอะไรจะเสียคุณไป คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขา เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คุณสมบูรณ์แบบเหลือเกิน ยิ่งมองมาที่คุณมันยิ่งทำให้เขาได้รู้ว่า เขาเสียเพชรเม็ดงามไปในมือ เนี่ย มันเป็นพลังงานไพ่ที่มันดูสมบูรณ์แบบเหลือเกิน มันคู่ควรกับคำว่าพยายามไหมคุณน่ะ เขารู้สึกว่าเขาจะ เขาชื่นชมคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่ง ใช้ชีวิตไม่ว่าการทำงาน การใช้ชีวิตดูแลตัวเองจัดการชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำครอบครัว เขามีความรู้สึกว่าคุณคือเพชรเม็ดงามจริงๆนะ ที่ก่อนหน้านั้นเขามองไม่เห็น แต่ในวันที่มันจบกันไปการไม่มีคุณน่ะ เขาได้มาสำนึกสำเนียดกับตัวเองแล้วว่า โอ้โห เขาไม่น่าเลย ที่ทำให้คุณจะต้องหันหลังไปจากเขา เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ เขาจะกลับมาทุ่มเทกับคุณนะ ถ้าก่อนหน้านั้นเขาไม่กล้าทำอะไร เขารู้สึกว่าไม่กล้าลงทุนลงใจอะไรลงแรงลงอะไรกับคุณ วันนี้เขารู้สึกว่า ความนิ่งเฉยของคุณ มันทำให้เขาอยากเข้ามาพูดเข้ามาคุย เขาไม่ยอมแพ้หรอกนะ คุณกับเขาน่าที่จะรู้จักกันมานานค่ะ เขาดื้อมากค่ะ คนคนนี้ดื้อมากที่จะไม่ยอมเสียคุณไป ทั้งๆที่คุณตัดสินใจว่าจบกับเขาไปแล้ว แต่เขายังอยากจะไปต่อกับคุณมองอนาคตข้างหน้าไปกับคุณ เขาไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะนิ่งใส่เขา คุณจะมีระยะห่างกับเขา คุณจะรู้สึกว่า เฉยเมยกับเขายังไงก็ตาม เขายังมองอนาคตไปกับคุณ ยังไงก็ตามเราเห็นพลังงานหน้าไพ่ไพ่เปิดจนใบสุดท้าย นี่คือพลังงานของใครก็ไม่รู้ที่พยายามสื่อสารมาที่คุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนคนนี้ไม่น่าโสดนะคะ คุณไม่อาจจะไม่ใช่คุณหรือเขาก็ได้ อาจถ้าคุณไม่โสด เขา ถ้าคุณโสดเขาไม่โสด ถ้าเขาโสดคุณไม่โสดอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นพลังงานที่มันรู้สึกหรืออาจจะไม่โสดด้วยกัน แต่ แต่เราเห็นไพ่โสดนะ เออ น่าจะมีคนหนึ่งที่ไม่โสด แต่ถ้าโสดด้วยกันมันก็ด้วย ถ้าโสดด้วยกันทั้งคู่อะ สับสนละทีนี้งานนี้อะ สมองสมองแม่หมอ เออ จูนหน่อย ถ้าสมมติว่าโสดด้วยกันทั้งคู่ มันเป็นพลังงานของเขาจะมาจริงจังกับคุณ เขาได้มั่นใจแล้วว่าคือคุณนี่แหละ เขา คุณจะโสดหรือว่าเขาไม่โสด เขารู้แต่ว่าเขาไม่ยอมเสียคุณแน่ๆ เขาเสียดาย ปล่อยคุณหลุดมือไป ออร่าของคุณยิ่งเปล่งประกาย มันยิ่งมีความโดดเด่น เขายิ่งเสียดาย มาตกหลุมรักคุณอีกรอบหนึ่งในวันที่ปล่อยคุณไป คุณเข้มแข็งยิ่งคุณเข้มแข็งยิ่งคุณดูดีคุณใช้ชีวิตตัวเองได้อย่างประสบความสำเร็จในชีวิตมันยิ่งเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าทึ่งในชีวิตของคุณ เขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ตลอดค่ะ คนคนนี้นะ ก็ไม่ทราบว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครละงานนี้คุณก็น่าจะรู้ ถ้าไม่ใช่ก็ถือว่าเป็นเรื่องขำๆลุงข้างบ้านไปก็แล้วกันนะคะ กับกับพลังงานไพ่ช่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกสนุกไม่ต้องมาซีเรียสสำหรับช่องนี้คลิปนี้นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ ฝากไปถึงผู้ดูดวงส่วนตัวผู้อ่านขอดูให้กับคนที่ถูกจริตเท่านั้น ผู้อ่านไม่มีคิวค่ะ ไม่ต้องถามว่าว่างตอนไหน ถ้าจะดูคือถ้าจับไพ่ขึ้นมา ใครอยู่ตรงหน้าจะดูให้คนนั้นนะคะ วันต่อวัน บางวันก็ไม่ดูนะคะ แล้วแต่อารมณ์ของแม่หมอเลยนะคะ และก็ขอดูแค่คนที่ตรงจริตเท่านั้นจริงๆนะคะ แล้วก็ คนที่รู้เรื่องคนที่พูดแล้วเข้าใจเข้าใจง่ายๆจะได้ดูกันนะคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ